ลองแล้วที่ร้าน
แล้วเป็นไง
ก็เข้าอยู่
อ๋อแล้ววันนี้จะเอาไปจำนำเลยไหม
เออเก็บไว้ก่อนค่ะ น้องเขาต้องแรงเลยเนี่ย
<laughs> แล้วเห็นว่าเป้าหมายต่อไปคือยังไงนะ
หนูกะว่าปีนี้จะเอาให้ได้สักประมาณสามบาท
สามเส้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออเอาเด็กๆอยากได้เปล่า นู่นฝั่งนู้นนู่นมาแล้วหูตะเพียนเข้าหมิว หูจัวแบบตะเพียนมาเลยอ่ะ
แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก
โอ้โหนี่ทีมเป่าทีมเดียวนะฮะ โอ้ย
เตือเหยื่อลงสิ
ยังไงนะหมิว ไม่หย่อนสักทีเหรอ
เฮ้ยอะไร มองเลย
คือแบบ ทำอะไรช้าจังเลยตือ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel อ้าวโอ้น้อยออก
อ้า
อ้าวแล้วครับวันนี้เราจะมาแบ่งทีมตกปลากันครับ
ว ค่ะ
เอ่อตกอะไรดีวันนี้ โอ้ยไปดึงทำไมโต้
สปิว สปิวค่ะ
ตกสปิวด้วยเนาะ
ใช่
น่าจะง่ายที่สุดนะครับพอดีเมื่อวานนี้เหยื่อที่เราตกปลากันเนี่ยเราเอามาอ่อยไว้หมายนี้นะครับแล้วก็หมายนี้นะปลาเขาเยอะแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเล็กนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาแข่งตกปลากัน พี่หมิวแบกเลยเพราะว่าตือเนี่ยเพิ่งจะเริ่มตกปลาได้แค่ไม่กี่คลิปเองแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเป็นคนที่หมานนะมาเจอกับโตโต้ กับน้องเปานะครับที่ตกปลาเป็นกันทั้งคู่อยู่แล้วนะ วันนี้จะเป็นยังไงมาแข่งกันนับกันที่จำนวนตัวนะเอาทุกปลาเลยไป
ค่ะ
พร้อมแล้วตกเลยนะอันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรของพวกเรานะครับที่เอาไปตกนาดินวันนี้ก็เอามาสปิวด้วย แบ่งข้างใครข้างมันเลยพี่หมิวอยู่ฝั่งขวาอ่อยกันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับปลาขึ้นเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวลองดูครับ เหยื่อติ้งด้วยขนมปังครับ หุ้มด้วยเหยื่อของพวกเรา ใส่หัวเชื้อนิดหน่อย น่าจะลงปุ๊บกินปั๊บนะ อ่อยไว้เยอะมาก นู่นฝั่งนู้นนู่นมาแล้วหูตะเพียนเข้าหัวหมิว หูจัวแบบตะเพียนมาเลยอ่ะ
แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรก
นู่นมาอีกแล้วโอ้โหเปาสองแต้มติดแล้ว นิดแก้มช้ำ จังเลยวะ มันไม่ได้ปลานิลเลยวะ สวยนะ ใจเย็นมากครับมาแล้วตัวแบกตัวแบกทีมนี้ฮะ อ้าว แล้วล่าสุดไปเอาทองมายัง
เอามาแล้วค่ะ
เอามาแล้วใช่ไหมแล้ววันนี้ได้เอามาไหมเอามาโชว์ เอฟ ซี ก่อนได้ปะ
ตอนของพี่แข่งอยู่ ถ่ายคลิปไม่ได้หรอ
เอาไว้ไหน
อยู่ในหน้ารถค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอามาโชว์ฮะ
A few moments later.
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
หนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาท
ใช่
ใช้เวลานานไหมอันนี้
ประมาณสามเดือนได้ค่ะ
อืมได้ลองใส่ไหม
ลองแล้วที่ร้าน
แล้วเป็นไง
ก็เข้าอยู่
อ๋อแล้ววันนี้จะเอาไปจำนำเลยไหม
เออเก็บไว้ก่อนค่ะ น้องเขาต้องแรงเลยเนี่ย
<laughs> แล้วเห็นว่าเป้าหมายต่อไปคือยังไงนะ
นึกว่าปีนี้จะเอาให้ได้สักประมาณสามบาท
สามเส้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออเอาเด็กๆอยากได้เปล่า ไป ตกปลาต่อ
พอจะได้หลังหลุดไม่รู้กี่รอบ ปลามันตื่นอะ เหมือนมันตื่นอะมันตกใจอะ ตอนแรกมันเข้ามาแหละ
อิ่มหรือเปล่า <laughs> อ่อยเยอะจัด
อุ้ยน้องอ้อยน้อยฟ้าฟังไอ้เปล่าอีก
ดูสถานการณ์ทีมนี้นะครับนี่ครับ พี่หมิวสามตัวคนเดียวตือยังไม่มา แต่มาดูทีมนี้ฮะ
ซื้อแบกเลยดี
นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย
ตือเหยื่อลงสิ
ยังไงนะหมิว ไม่หย่อนสักทีเหรอ
ไม่อะไร มองเลย
<laughs> คือแบบ ทำอะไรช้าจังเลยตือ ไหนโชว์หน่อยนิดหมิว โอ้เต็มไม้เต็มมือเลยเนาะ อืม นี่หมอตะกรับที่นี่ก็เยอะนะครับ แต่ว่าไซส์ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตอนนี้ตือใช้ความเร็ว ในการผสมเหยื่อ หนึ่งถุงใช่ไหม กี่ถุงสี่ถุงใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที
ถุงละสิบนาที
ถุงละสิบนาที ไม่รีบครับ ไม่รีบไม่ร้อน
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ได้ปลายัง ยัง
ๆถ้าจะครึ่งคลิปอยู่แหละ
อุ้ยปลาตอปลากายหมิวเห็นเปล่า
เห็น
มีปลากายด้วยครับโอ้โหขึ้นแบบสบายใจเลย โอ้ตะเพียนหลายตัวแล้วครับเจอหลุมดีครับตรงนี้ กินแล้วตือไม่มองปลาไม่มองทุ่นเลย
ขึ้นมาเอาขึ้นมาพ้นดิ
ไหนโชว์ดินี่ปลาตัวแรกครับ ฝั่งนู้นได้สิบกว่าตัวแล้วตือเพิ่งได้ตัวแรกนะ
ไปปลดนู้นเลยลึกๆนู้นเลยข้างน้ำนู้นเลย
เดี๋ยวทำหล่นอีก อื้อหือ
ลอยแล้วลิว
เจ้าฝั่งนี้ปลาไม่เข้าเลยมาขยับไปมุมนู้นนะ
โอ้โหดูมุมนู้นวัดเอาวัดเอา
มันจะไม่ได้ได้ไง
โอเคโอเค
ไป
เฮ้ยย้ายมาไม้แรกโดนเลยปลาหมอเหรอ ไหนตื้อโชว์หน้ากล้องเลยเร็ว
รอดไปเลย
งาม
นี่มันจะยินนี่
จมมันก็วัดอย่างเดียวแหละ
ส่งก่อนส่งก่อน
เออ
รีบเว้ย
ไม่ได้ป่ะเนี้ยชวนเลยไม่ได้ใช่พี่เหมียวต้องส่งก่อน
ต้องให้ปอสอน
ถึงว่าติด
อ่านไหนดิวัดโชว์ดิ
มันไม่ติดกูที่มึงตกน้ำแน่ อะดิมึงส่งไม่รู้ส่งไงเนี่ย เนี่ยอ่ะไป
ไอ้เล่
อุ้ยขึ้นกระป๋องเลย เอฟ ซี
ไม่ได้แล้วผมต้องเอาไว้ใกล้ๆตัวละ
เอาให้
แข่งกินน่าจะชนะขาด
ใคร
ทีมหมิวอะ ระหว่างกินกับตกปลาชอบอะไรมากกว่ากัน
กินครับ
โอ้ยแล้วมันยอมรับด้วยนะ แสดงว่าที่เขาพูดกันว่าเราแบบกินเก่งเราแย่งเปากินอะไรเงี้ยเป็นเรื่องจริงใช่ไหม <laughs> ทำไมถึงชอบไปแย่งเปากิน
มันช้า
มันช้า
ข้าวมันชอบมากันผมด้วย
อ๋อเวลาสั่งข้าวเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรสั่งข้าวทีไรเนี่ยข้าวเปาจะมาก่อนแล้วคือเราเนี่ยหิวมากใช่ไหมเราหิวหน้ามืดอะไรเงี้ยแล้วแบบข้าวมาก่อนแล้วก็จิ้มหมูกินเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับอันนี้แย่งจริงนะแล้วจริงไหมที่เปาโดนแย่งบ่อยๆอ่ะแล้วเปาก็จะบอกว่านั่งห่างๆเลยพอข้าวมาปั๊บจะเอามือป้องมือปิดกันเลยจริงใช่ไหม เพราะว่ากลัวโดนเราแย่ง นั่นแหละครับท่านผู้ชม
มาทำไม
โอ้ยไปล้วงปลาในหลุมเขาเฉยเลย
ต้องเดินกลับไปหาตัว โบ โบ ดินย้อย เออ
ว้า
เอ็น
ว้า
เออ อันนี้
โอ้คุยแล้ว เล็กเล็ก
โอ้ โอ้ย ปลาตองโคตรใหญ่เลย เทียบกับมือสิ
ของจริง
โอ้โห นี่ทีมเป่าทีมเดียวนะฮะ
เยอะๆดันอีก
โอ้โห <laughs> ดัน ดันแล้วได้แค่นี้ อันนี้เป็นปลาทีมหมิวนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นปลาทีมเปานะครับผม โอ้โห แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่
เหมือนคนละบ่อ <laughs> แต่จริงๆแล้วตกข้างกันเลย
ใช่ค่ะ
นะ วันนี้ตือได้กี่ตัว
สาม
สาม มันตกยากใช่ไหม
แซ่บ
โอ
ใช่ค้รับ
ฮะ
น้องน้องใช้แต้มบุญหมดแล้ว
ไม่ใช่แต้มบุญหมดแล้ว ทุกวันนี้นี่เอ่อเวลาถ่ายคลิปได้ได้เงินอย่างเงี้ยเอ่อเวลาไปโรงเรียนเนี่ยได้ขอเงินพ่อแม่ไหม
ครับ
อ้าว ยังขออีกเหรอ อ่ะแล้วเวลาถ่ายคลิปได้ได้เอาเงินไปให้เขาบ้างไหม
กินขนมหมดแล้ว
ทำไม กินขนมหมดเลย <laughs> ทำไมอ่ะเรากินเยอะเหรอ ของจริง
เขาเซเว่นทีก็หมดอะพี่
อ่ะ คลิปหน้าทำอาหารซะดีมั้ง น้องหิวหิวข้าวไหมวันนี้
หิวครับ
เช้านี้กินข้าวยัง
ยังครับ
อ๋ออ่าอ่าโอเคเดี๋ยวขอเวลาให้เด็กๆไปทานข้าวก่อนนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ